ยินดีด้วย ศิลปินสาวปล่อยภาพพรีเวดดิ้งหวาน ควงคู่หมั้นนักกีฬาวิวาห์เงียบ ขอแสดงความยินดีกับศิลปินสาวจียอนทีอาร่าที่วันนี้วันที่ 10 ธันวาคม 65 เตรียมควงแขนคู่หมั้นของเธอดีกรีนักเบสบอล วังแจกยุน เข้าพิธีแต่งงานที่โรงแรมชิลล่าในกรุงโซล ซึ่งงานจะจัดขึ้นอย่างเป็นส่วนตัวท่ามกลางสมาชิกครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้น โดยเธอยังได้เขียนจดหมายแจ้งข่าวดีกับแฟนๆให้ทราบกันว่า ฉันสัญญาว่าจะแต่งงานกันในฤดูหนาวที่จะถึงนี้กับแฟนหนุ่มที่เป็นเหมือนของขวัญในชีวิตของฉัน ที่ดูแลฉันเสมอหวงแหนฉันและสอนฉันว่าความสุขคืออะไรฉันจะมีชีวิตที่สวยงามและมีความสุขกับแฟนหนุ่มที่ไว้ใจได้ซึ่งกอดฉันไว้แน่นเมื่อฉันไม่มั่นคงและให้ไหล่ฉันพึ่งพา ล่าสุดจียอนได้ปล่อยรูปพรีเวดดิ้งคู่กับว่าที่สามีมาให้แฟนๆได้ชมกันแต่ละรูปออกมาดูดีมากๆ ดูสวยหล่อเหมาะสมไร้ที่ติ